สวัสดีค่ะ พบกับสวนจันทร์สัมมาอาหารนี้แล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะพาทุกคนนะคะ ไปชมแปลงทดลองของการปลูกข้าวโพดหวานสายพันธุ์หวาน 402 นะคะ 420 นะคะ ของจาระเป็กนะคะ อันนี้ที่เราปลูกไปได้ อยู่ที่ประมาณ 20 กว่าวันแล้วนะคะ 20 กว่าวันนะคะ นี่นะคะก็ประมาณนี้เลย อันนี้น่าจะโดนอะไรสักอย่าง อันนี้เพิ่งให้ปุ๋ยไปเมื่อวานนะคะ รอบแรกก็คือจะรองพื้นด้วย 15 15 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นปุ๋ยสูตรที่ใส่เร่งโตนะคะ นี่นะคะใบก็น่าจะเจออะไรสักอย่างมาทำลายนะคะ ไม่แน่ใจว่าเจออะไรนะคะ เป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ ที่เราเริ่มทดลองปลูกนะคะ ก็รู้สึกว่าอัตราการโตเนี่ยคือช้านะคะ นี่อันนี้นะคะ ที่เราปลูกนะคะ ที่มันห่างๆนี่ก็คือเม็ดไม่งอกหรือว่าอาจจะงอกแต่ว่าไปไม่สุดนะคะ ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ นี่อัตราการงอกก็ถือว่าดีอยู่นะคะ หายไปก็ 1-2 ต้นนะคะ หายไปไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าก็มีระดับความหายไปอยู่นะคะ นี่นะคะ นี่เป็นต้นหวาน 420 ของเรานะคะ นี่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไรนะคะ นี่ยอด โอ้ มันน่าจะเจอไอตัวอ้วนนะคะ ดูดิ โห เข้าทำลายได้แบบเร็วมากเลยนะคะ น่ากลัวมาก ไม่รู้มันต้องใช้ยาตัวไหนนะคะ นี่น่าจะเป็นไอตัวอ้วนแน่ๆเลย นี่นะคะ เป็นแบบเกลือทั้งหมดเลย โห หนาวๆร้อนๆนี่มันจะเจอสภาพนี้นะคะ อันนี้มันน่าจะขาดยูเรียไหม ใบเหลืองอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ก็กำลังสังเกตอยู่นะคะ คือจะบอกว่าอันนี้ไม่ได้ดูแลดีตั้งแต่แรกนะคะ สภาพก็ประมาณนี้เพราะว่าฝากคนอื่นดูแลอีกทีนะคะ ต้นนี้ก็คือไหม้เหี่ยวเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะคะ ก็ประมาณนี้เลย นี่เป็นหลายต้นมากเลยนะคะ เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะมีสักกี่ต้นนะคะที่รอดชีวิต